โซนายก็สวัสดีนะวันนี้เดี๋ยวขอปิดเพลงก็สวัสดีวันนี้เราก็จะมาเรือนผีใน Phasmophobia นะคะ นี่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่โหลดมานะจ๊ะ มา แอดของกัน UI แม่งเปลี่ยนแบบเปลี่ยนที่ๆอ่ะ แล้วแม่งต้องซื้อของใหม่ด้วยนะ แม่งไม่ save ให้เอ๊ะ อ๋อเมื่อกี้กูตายใช่ใช่ใช่ใหม่นะ เดี๋ยวมาเล่นกันเลยนะคะฟู
2 hours later.
นี่ไงวันนี้เราจะมาเล่นด่าน6ตังวูดไดนะ6ตังวูดไดเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงกับ ผีเวอร์ชันใหม่ มาดูกันนะ วันนี้จะมาเรียนผีกันนะท่านผู้ชมเกียร์หนึ่งเอ้ยอันนี้เป็นของธรรมดา อันนี้จะเป็นกล้องโคตรกากอะบอกเลย อันนี้หิมะตกด้วยไม่รู้ว่าตัวอะไรนะ มาเริ่มกันเลย กล้องอะไรเนี่ยโบนี่โอ้โหแม่งหลบลิขสิทธิ์นะ USB streaming เดี๋ยวไฟฉาย ไม่มีไฟฉายก็ มืดนะบอกเลย ผีนี่ชื่ออะไรเนี่ย ผีนี่ชื่อ อีรัสสตีฟสตีสเตสเตเว่น อี ไลส อะไรไม่รู้ตัวนี้ค่ะทุกคนตัวนี้ให้ detect ghost ต้องให้ motion sensor มัน detect ผีว่าผีมันผ่านแล้วก็ต้องให้ผีมันอีเวนต์แล้วก็ต้องถ่ายรูปผี Oh my god อ่ะกลัวอะไรอ่ะ เอา EMF แล้วก็เอา thermo ไป เดี๋ยวรถ โอเค ผีอยู่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวหาห้องที่มันเย็นๆกัน มันเอากันวะเฮ้ย ไม่มีมี ghost orb ไว้ก่อน หาห้องที่เย็นที่สุดแล้วก็มีสัญญาณ เสียงมาจากด้านหน้าว่ะเสียงของตกแถวๆห้องครัวเดี๋ยวขอเช็คก่อน ไม่มีนะ เห็นป่ะ20ปกติ10เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยขังตัวเองอีกแล้ว โอเค ไม่มีนะห้องนี้ ห้อง living room living room ก็ไม่น่ามีแต่มันเสียงมาจากห้องครัวเดี๋ยวไปดูกัน มันอยู่ห้องครัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อยู่ห้องครัวก็ได้ตัวนี้ อยู่เหี้ยเอ้ยถึงใครเคาะ อะไรวะ กระพริบอ้าวเรื่อง อยู่ห้องรถป่ะวะ Are you here? Where are you? เสียงไอเลื่อนบอไอเลื่อนบอ ไอก็อยากสิเป็นเศรษฐีอุ้ย มึงแห่ดิ นี่ไงกูรู้ทันไอ้โง่ไอ้ผีโง่ปิดสวิตช์หาแม่งไงอีโง่ไอ้กระจอกไอ้ควายเป็นเหี้ยไหนไอ้ผีโง่ไอ้ควายเหี้ยไม่รู้ไอ้ควายเหี้ยเป็นเหี้ยไหนไอ้กระจอกเหี้ยเป็นเหี้ยไหนเหี้ยหลอกคนไม่เป็นไอ้ควายเรา มาทำเหี้ยเป็นควันไหนเหี้ยโง่กระจอกเหี้ยผีโง่ไอ้ควาย ลีกลีเหี้ยผีแม่งกระจอกจัด แน่จริงก็มาออกมาดิมึงออกมาดิเด็กเหี้ยมึงออกมาดิ ออกมาครับมึงออกมาครับ ออกมาครับน้องมึงออกมาครับ ออกมาสิ Show yourself. Show yourself, please show yourself. มันจะอยู่ห้องนี้วะ มันไอเนี่ยมันแห่เป็นควันอะ แห่เป็นควันมันต้องตัวอะไรวะลืมละไม่ใช่ตัวอะไรวะถ้าแห่เป็นควันอะลืมแล้ว แบบนะ แต่มันปิดไฟอะ แต่มันไม่ได้ปิดเบรกเกอร์ Show yourself. มันอยู่ห้องนี้ป่ะนะ ไม่น่ามี เฮ้ยไม่ใช่ ไม่มี ghost orb เฮ้ยเสียงของตกแถวๆข้างนอกนั่นนะ เสียงมันจึ๊กๆอ่ะ เอา ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวเอา motion ไปติดตรงนี้ก่อน ทางออก ทางเข้าอะทางเข้า Show yourself. Show yourself ได้บ่ Show yourself อ่ะเสียงเปิดประตูเสียงเปิดประตูเฮ้ยอันนี้ เปิดประตูมาจากแถวๆเนี้ยอันนี้นะ UV เหรอ เออนั่นน่ะเปิดประตูจริงด้วย UV UV ไม่จับ จับไหม ไม่จับเดี๋ยวเอากล้องก่อน ติดปะ ไม่ติดอ่ะแต่มันจับประตูนะใช่ไหม Motherfucker ไม่ติดว่ะเอ้ย freeze temp สวย freeze temp ตรงนี้ freeze temp ตรงนี้ นั่นนะเอาของตกไอ้ห่า มันถือของยังไงให้ตกวะไอ้โง่ไอ้ผีโง่เลย มาเนี่ย Are you here? ลืมสปิริตแป๊บนึงนะ มาเช็คก่อนว่ามีสัญญาณป่ะ เฮ้ย เฮ้ยมี3ขีดโอเค3ขีดว่ะ3ขีดเดี๋ยวมันจับตุ๊กตามานึงนะ จับอะไรอีกวะ เห็นไหมข้างหลังอะ หายไม่หมดอะ อ้าว ไม่ติดเอาไม่ถ่ายแม่งละ ไม่เจอเบาะแสหายเลย Motion เดี๋ยว motion มาติดตรงห้องเด็กอันนึงนะ motion ยังไม่ detect โอเคแสดงว่ามันไม่ได้ทุยที่อยู่โรงรถมันอยู่ ห้องเด็ก บายด้วย มันอยู่ห้องเด็กมันอยู่ห้องเด็กตอนนี้ ไหวชิวเว้ยไหวชิว ไหวชิวติดเลย เดินผ่าน come on man เดินผ่าน กี่องศา0 องศา อยู่ในห้องกัน Show yourself Show yourself ไม่โชว์อ่ะ แป๊บนึงนะ เอา DOTS ก่อน จะมี DOTS เผื่อมี DOTS เผื่อมี DOTS ถ้ามันมี DOTS มันจะเป็นแบบเป็นตัวเลยเว้ยเป็นตัวแบบเดินผ่านเนี่ย เกมมันอัปเดตใหม่ ไม่มีว่ะ ต้องรอเฮ้ยเสียงของตก อะไรตกวะ เฮ้ยกางเกงในมันตกเหรอเฮ้ย เดี๋ยวเอาสปิริตไปคุยกับมันเดี๋ยว มากันครับดูไหมว่าผีจะตอบหรือเปล่า Are you here? มันเดินผ่านในนี้ว่ะ Are you here? ไอเลื่อนบอเฮ้ยมันเดินผ่านอีกแล้ว มันเดินผ่านบ่อยจังวะพ่อเป็นนัก walking ไงโง่ไอ้ผีโง่ อย่าได้นัก walking Your mom ดิเอ้ย your dead เอ้ย your อะไรวะ ช่างแม่งเถอะ your where are you? Where are you? Where are you? ของตกไอ้เหี้ยแม่งโยนเฮ้ยมันโยนของใส่รัวๆเลยโอ้พ่อมันนะโยนของนี่อีโง่ไอ้ผีโง่ Are you here? Give us a sign. Show yourself. Show yourself. แต่ตรงนี้มันเย็นสุดอะมันนึงนะ มันอยู่ตรงนี้วะ ตรงนี้มันเย็นสุดอะ เออ Where are you? Are you here? Are you here? Freezing มา แต่ควันออกปากนะมันยังไม่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว สรุปตัวเหี้ยเนี่ยไม่มี Ghost Orb ไม่ EMF ยัง Ultraviolet ต้องให้ผีต้องรอให้ผีมา writing ก่อนอะมันนึงนะ เอาสมุดก่อน ผีเด็กมันยังเขียนเป็นเหรอวะเสียงของตกอีกแล้ว Writing please, writing. Come on, come on, writing, writing please, writing. เขียนดิอีผีโง่มันเขียนดิไอ้สัตว์มันเขียนดิ เอามันจะเดินผ่านทำไมไอ้โง่ เอาให้มันใกล้ๆเลยอะ Writing please writing ว่าแหละมา Writing writing please writing อ้าวมันเขียนว่าสวยดิเฮีย เขียนเหรอฮะเออผีตัวนี้แม่ง เชื่อฟังคน สวยดี ghost writing ได้หนึ่งเบาะแสเช็ค DOTS ก่อน ชอบเดินผ่านประตูอะ ต้องเช็คหน้าประตูนะมันชอบเดินผ่านเนี่ย ถ้ามันมี DOTS อะมันจะเดินผ่านเลยเว้ย Freeze temp น่าจะ freeze temp นะควันออกปาก EMF ไม่รู้สปิริตไม่ตอบ มี demon กับ shade ถ้าสปิริตไม่ตอบเดี๋ยวขอลองอีกรอบนึงเดี๋ยวมันเล่นตัว เสียงเปิดประตู อันนี้ไง ประตูบ้านไหน อันนู้นเหรออ้าว ตัวนี้ไม่ใช่จิน อย่ามาเล่นกับจินนะครับบอกเลย เปิดประตูตรงไหนวะ อีเด็กเหี้ยมันเปิดตรงไหนวะ หลอกกูแล้วป่ะเนี่ย มันจะล่าแล้วมันจะล่าแล้วมันปิดไฟแล้วมันจะล่าแล้ว มันเตรียมตัวแล้ว แล้วมันเปิดตรงไหนเอ้ยแล้วมัน จับบานไหนมันไม่จับอ่ะ ไอ้เหี้ยผีแม่งดื้ออันนึงนะ อ๋อปาของใส่แม่งได้ปะไม่ได้อีก เช็ค ghost orb ก่อนเผื่อมี มันอยู่หน้าประตูเว้ยตัวเนี้ย แต่ไม่มี ghost orb อะเนี่ยแม่งโอ้โหผ่านแต่เนี่ยทางเข้าอะ เฮ้ยมี ghost orb นี่ไง นี่มี ghost orb มี ghost orb Revenant เหรอ ไม่รู้อะไม่ชัวร์ freeze temp มาเปล่าเดี๋ยว เพื่อความแน่ใจ แต่มันก็ไม่ติดลบนะถือว่า freeze temp ว่ะ มันต้องติดลบดิถ้ามัน freeze temp อะ แต่ควันออกปาก Show yourself อ่ะมันอีเวนต์ตอนไหนวะ โอ้ยเหี้ยต้องถ่ายรูปผี ไม่รู้ว่าตัวอะไรอะ ไม่รู้แล้วว่ะ ไปตรงไหน เนี่ยมันไม่ ผีแม่งกวนตีนเว้ย อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ทันอะ อีเวนต์ไวจังวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ที่ไหนวะ เฮ้ย ไอ้ที่ไม่เห็นผี เดี๋ยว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  ไม่เห็นผีอะผีมันโอ้โห เล่นตัว เด็กเหี้ย เฮ้ย มามา ต้องจุกแล้วต้องจุกอันนี้ต้องจุกอย่างเดียว ต้องจุกอันนี้ต้องจุกนะ เพราะอุ้ยมันเดินไว เหี้ย อุ้ยเหี้ยเดินโคตรไว โอ้ ไอ้เหี้ย ตัวนี้ Revenant เลยโอ้โหถ่ายผีติดแล้วนะไม่ติด มีคุยเหอะโอ้กูตาย โอ้ดูท่าตายดิโคตรอนาถอ่ะโอ้ Revenant นะ เออ Revenant ตัวนี้
I've got some jobs ready for you.
ได้รูปเท่าไหร่อ่ะ20โอ้โหไปให้พ่อเหอะ โอ้แล้วของหาย motherfucker ก็ได้ตามนั้นแหละ ทำเวลาได้13นาที เออก็ตามนั้นแหละก็ วันนี้เด็กเรียนก็มาเล่นแค่นี้แหละก็ เริ่มใหม่หมดอะตั้งแต่เวล30อะตอนนี้เวล6ก็ปั่นต้องปั่นเวลใหม่อะเออถ้าคิดถึงกันก็ เดี๋ยวมาเล่นให้ดูแล้วกันนะเออไปละ goodbye see you again tomorrow next time.